สวัสดีครับ กำลังจะป้อนข้าวมาวินครับ มาวินมามัมอ่ะอ้าปากก่อน ไม่กินนิ้ว ไม่กินนิ้วครับ อันนี้มามัมก่อน ไม่กินนิ้วอ่ะ อันนี้ทำทำอ้าม อร่อยไหม <laughs> นี่หน้าตาอร่อยใช่ไหม <laughs> นี่ อะ อันหนึ่งสองสามงำกินดีๆสิลูก อร่อยไหมครับ อะ กินอีกอ่ะ อืมหมดยัง อ่ะ อืมมัมมัมมัม อ้าม อืม อืมอร่อย <laughs> ดูตามหน้าอร่อย หน้าอร่อยทำแบบนั้นน่ะลูกอืมอืมอ่ะอ่ะ อืม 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 ไหนยิ้มสิ อร่อยยิ้มสิ หน้าตาน่าอร่อยทำไงลูกนี่ อร่อย อ่ะ อ่ะอีกอ่ะ อ่าไม่เล่นน้ำลายครับ กินข้าวอยู่นะ อ่ะ อืม อ่ะเช็ดปากก่อน อืมอืม อ่ะอ่ะมามามา อันนี้ไอ้อ้ำ อ้ำ ยำมัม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  อืม ยำมัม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  อร่อยใช่ไหมครับ อืมมุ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 มอ่ะมุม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 ให้ดึงเล่นนะครับอ่ะ เอามาอีกก่อนอ่ะอ่ะอ้าม งาน เอ็มไปดึงออกทำไมล่ะครับ ทำน้อยครับ อี อี แป๊บนึง แม่ใส่ให้อย่าดึงลูกอย่าดึงไม่ดึงไม่ดึงครับอันนี้มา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  อ้าม อ้าม <laughs> นั่นดึงอีกแล้วอีแม่ไม่ให้ดึง ไม่ต้องดึง เย้ เย้ กินข้าวก่อนไม่ต้องไปดึงหรอกผ้ากันเปื้อนน่ะนะฮะอืม อืมเดี๋ยวแม่ถอดให้หนูกินเสร็จก่อนแม่ถอดให้โอเคไหมครับ อ่ะสัญญาสัญญาครับผม อืม โอ้ว้ายเจ๋ย อืมทำท่ากินข้าวนี่ง่วงนอนอีกแล้ว อ่ะมามามา มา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  บุย <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างไงลูกบุยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ วามงอมงอมวามงอมงอมวามงอมอะไรให้กินน้ำอ่ะอ่ะคำนี้ก่อน อืม อืม อืมอ่ะ อ่ะ อ่ะพอแล้วก่อน อืมกินพอก็หายลูกหายก็หายน้ำ เดี๋ยวกินอิ่มเดี๋ยวหนูก็ไม่กินข้าวอีกเลยลูกอืม อ่ะมา อ่ามามา อ่าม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 า อ่า อืม <laughs> น่าอร่อยใช่ไหมทำหน้าแบบนั้นฮะ อืม โอ้โอ้โอ้ ไอ้ครับ เดี๋ยวค่อยนอน นี่ เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้มาแอคง่วงนอนอีกแล้ว อืม ทำเป็น ป้อนข้าวนี่แอคง่วงนอน เดี๋ยวแม่เช็ดก่อน มาหันมาหันมาที่ มาวินครับมาวินครับ ปั๊บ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 